โอ้ย ทำไมค่อยบีบ
สบายดีสวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้ทุกคนเนาะ มื้อนี้มาพบกับบ่าวดรีมคือเก่าเนาะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่เส้นทางในตัวเมืองจำปาสักเนาะทุกคนเนาะ มาขี่เข้ามาพาสป๊อปเข้ามา เปลี่ยนบรรยากาศหน่อยหนึ่งนะจากที่ อยู่ไร่อยู่สวน อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาหลายมื้อเนาะ ก็ มาเปลี่ยนบรรยากาศหน่อยหนึ่งเดี๋ยวก็ลงขี่รถเมื่อไปสวนดินคือเก่าเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวมาหานั่งน้ำเย็นๆกินซะเพราะว่าอากาศมันร้อนหลาย เส้นทางนี่รู้สึกว่านักท่องเที่ยวเข้ามาหลายเว้ย
นี่นะ
หาหยัง
เช็คอิน
เช็คอินเนาะ
เออ
มื้อหน้าเนาะ
เออ
ร้านอาหารแถวนี้ติดแคมป์ของเบิดนะทุกคนคักเลย
เป็นที่ทางไป
เป็นบ่อนพักผ่อนสบายๆเนาะแบบเงียบๆ เนาะผัวเมียฝรั่งเขาเจ้า
นี่มันเป็นเพื่อน
อันนี้เป็นเฮือนอะไรที่มันบ่
เป็นเสด็จ
เออเด้เราไขประตูอยู่แล้ว มาเลยมีคนไขประตูอยู่เทิงเพราะว่าแต่บ่มีคนอยู่
บ่แบบเขามาทำความสะอาดไง
เฮือนเสด็จเจ้าบุญอุ้มเลยนี่ น่ะจำปาสักเนาะ
แม่
นี่ก็แม่นติบ่นี่
โอ้มีคนอยู่นี่
เขาว่าคือบ่มีคนอยู่นี่เนาะ แม่น
เด้
ก็ยังไง บ่อนนี่ต่างประเทศหลายเนาะ เขาว่าสภาพเรือนจั่งนี้ก็ยังแบบคือเก่าอยู่เนาะหลายปีก็ยังคือเก่าอยู่เขาบ่ได้ทุบบ่ได้เพได้ปรับปรุงซัง เห็นบ่คือเก่าเบิดเลย
รถ ทางนั้น
นี่บ่อนร้านอาหารแคมป์ของนะอยู่นี่
สบายดี
เลาะไปเรื่อยๆเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวก็ลงมาลุยสวน บ้านอำมาตย์แถวนี้
ลมเย็นๆ อากาศวิววิว
ส่วนนี้ก็ได้22เนาะลมมันก็สิมีแห้งๆหน่อยๆหนึ่ง
วัดนคร
อันลมอยู่แต่ว่าบ่หนาวดอกร้อนคือเก่า เบิดแต่ได้เขตบ่อนอันนั้นเนาะ ฝรั่งมักยังมักมาอยู่เนาะคนต่างประเทศนะ
เอ๊ะ โต เพลงค่ะ เป็นเคยมาบ่อยู่เพลงค่ะ
บ่
แถวนี้
วัดนี่บ่เนี่ยอันนี้แม่นบ่ธาตุเก่า เส้นทางในเมืองจำปาสัก แถวนี้คือในเมือง
ในเมืองค่ะ
ในเมืองของเมืองจำปาสักหั้นนะทุกคน บ่คือ คือเมืองปากเซก็ต่างกันเนาะเมืองปากเซก็คือเมืองปากเซ ในเมืองก็คือในเมืองปากเซ
Hi สบายดีทุกคน มื้อนี้เราสวัสดีนะ <laughs>
<laughs> เปลี่ยนบรรยากาศ
มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศพาบ่าวดรีมมาดิน คาเฟ่ อยู่แถว นำในเมืองเนาะเมืองจำปาสัก ห่างจากบ้านข้อยประมาณจักหลัก
ประมาณอายุประมาณ10หลักนะ
ฮอดซะบ่
เหาะเด้อเว้ย
ฮอดก็ฮอด
ร้อนตลาดกับจำปาสักตัวนี้
ไปห้องหาก่อนเนาะทุกคนไป
อิหยังบ่ได้เว้าหน้าว่าเรามันสิไป
อ้าวใส่เข้ามา
คาเฟ่ไสนี่อยู่ไสนี่
อยู่จำปาสัก
คาเฟ่
จำปาสัก with love เข้ามา
กระเจเอาเลยตัว
เจ้ากันต้องมาครับ
เอา สิถ่ายรูปบ่นี่
นี่ With love
ขายไปเพื่อนเก่าเนาะทางหน้าเนาะส่งเก่านะ
เป็นเรือนเก่าเรือนแก่
ไป พาเขาไปเบิ่งทางในเนาะ จำปาสักวีเดอร์
อันนั้นน้ำปั่นข้อยยังอยู่นะคะ
เออป้าไว้เนี่ย
ยังไงข้างนอก
หึ
ข้างในเนาะโอ๊ยข้างนอกเนาะ
นั่งนอกอะไรแคมน้ำ มีเสียงเพลงไหมเข้ามา
จะเอามาหาว่าเราบ่เปิด
<laughs> ดูเสียงดีขนาดนั้น
ฮะ
นี่ก็ได้ เห็นหมดต้นไม้เกิดขึ้นนำกกไม้
เจ้าจะกินอะไร
มื้อนี้ถือว่าเปลี่ยนบรรยากาศเนาะทุกคน
อากาศดีแรง
มาผ่อนคลายเนาะหลังจากเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเมื่อย ก็ถือ
สิว่าไปขุดดินมื้อเดียวแล้วก็
สองมื้อสองมื้อ
สองมื้อไข่แตก
เพราะว่า ตอนแรกเราก็กลับไปเฮ็ดคืนเนาะทุกคนเนาะไปเฮ็ดขุดดินคือเก่าเนี่ยใส่กระตาให้มันไปเรียนไม้หลายๆเนาะสิปลูกต้นไม้ ก็เลยว่ามันบ่ทันฮอดแลงเนาะก็พาสปอถ่ายคลิปก่อน เปลี่ยนบรรยากาศจากบ้านเพิ่นมาถ่ายคลิปอยู่แถวในเมืองจำปาสัก
มีอีกอยู่ร้านคาเฟอีกอันหนึ่ง
บ่ได้
ชื่อว่าเช็กอิน
แถวนี้บ่
ทางเรามานี่แหละใกล้ๆกัน มันเป็นแบบก็นั่งกินข้าวจั่งซี้แต่ว่า อากาศดีบรรยากาศอยู่นี่สิได้กว่าวิวสิได้กว่า
แม่นอยู่นี่ลมสิเย็นกว่า
วิวสวย เจ้าสิกินอะไร
อากาศดีแล้วทุกคนเนาะนักท่องเที่ยวมาหลายมาแต่ต่างประเทศได้เพิ่นมา บ่รู้ว่ามาประเทศใดเนาะฝรั่งบ่หรือว่า น่าจะหลายประเทศ
กินข้าวแซ่บบ่
ในนี้ก็จะมีเมนูอิหยังแหน่วะ หลายอย่างเนาะทุกคน
หลายอย่าง
วิวทั้งขอบข้างข้างนี่ก็เป็นน้ำคลองเนาะ ข้ามไปนี่มันดอนแดงเนาะทุกคนเนาะบ้านดอนแดง
ใช่แล้ว
ข้ามฝั่งไป อันนี้เป็นเกาะอยู่กลางน้ำนะทุกคนเนาะ หรือว่าเป็นเขาเอิ้นว่าเป็นแบบคล้ายๆแบบคือบ้านคอนดอนเดชจังเนาะเป็นดอนอยู่ทางกลางน้ำตัวนี้ก็เป็นดอนทางกลางน้ำเนาะฝั่งแต่ฝั่งบนเป็นติดดินเลยเนาะข้ามไปฝั่งนั้นอีก ถือว่ากว้างเนาะบ่อนนี้น้ำคลองกว้างแรง
ได้ยินเสียงเพลงเข้าในเลยบ่
เจ้าเงื่อนสูงขึ้นแล้วก็ปรับหน้ากล้องลงหมุน เงี้ยเงี้ยเงี้ยแบบนี้เงี้ยเงี้ยเงี้ยแบบนี้
สั่งหยัง
นั่นหนึ่งแล้วมันจะ แจ้งกันบ่
มีเมนูหยังแหน่เนาะทุกคนอาหารนี่ มีหลายอย่างเนาะทุกคนเนาะ
ถ่ายรถได้อยู่บ่
ข้อยอยากกินตำส้ม
ก็สั่งตำส้ม
เพราะว่าข้อยกินอันนั้นอิ่ม เจ้าสิเอาหยัง
กินนำกันนั่นแหละจักสิกินหยัง
กินสั่งแม่ เอา ตำซุกมีอยู่บ่ ฮะ ตำซุกตำมีเออ ข้อยอยากกินตำ แล้วสิเอาหยัง เอาผัดเอาทอด เอา ทอดเฟรนช์ฟราย
หลังจาก ที่มานั่งเนาะเมนูประจำที่เรามักสั่งคือปั่นหมากไหม้ รวมมันจะเป็นแบบกะแล่มเลยได้อยู่นี่ บ่เชื่อลองตักกินไหม
บ่เชื่อลองตักกินไหม
มันจะเป็นแบบกะแล่ม
มันคือเป็นเดี่ยวๆอ่ะ มีหยัง
มันเป็นแบบกะแล่มอิหยังวะ
อ๋อมันมีหมากม่วงนำ
อืม อื้อหือ
บ่วงก็บ่งามเว้ย
สองสป๊อปน้องบ่อยากเห็นหน้าว่าปานใด
บ่ได้ บ่ได้บ่ดีเด้อ อืม
แซ่บเนาะ
แซ่บอยู่
สั่งกินกะแล่มแล้วนี่สั่งมาจอกหนึ่ง มันเย็นแบบ เป็นแบบนี้เลยนะทุกคนนะ เป็นเย็นๆแบบน้ำก้อนเนี่ย อื้อหือ
ถ่ายรูปก่อนเด้อ Hello กินตำอีกแล้วกินตำอีกแล้วไอ้ดีมนี่กินแต่ตำ บ่รู้สิกินหยังเนาะทุกคน เพราะว่าก็กินข้าวอิ่มมาแต่เรือนแล้ว <laughs> มานั่งเล่นซื่อๆแต่บ่รู้ว่าสิกินหยัง
มานั่ง ตากลมบรรยากาศ
นั่งชิลอยู่บ้านร้อนหลายทุกคน เพราะว่าอยู่บ้านเรามันร้อนเกินไปอ่ะบ่มีน้ำซุปเนาะ
มาเด้อทุกคน ช่วงนี้หน้าก็สิแบบโทรมๆแหน่เนาะ
นอนดึก
นอนดึกตากแดดแบบทำอิฐมันสินอนแบบสิหลับจะได้ก็แบบ เสียงรถหั้นนะเขาผ่านแบบอยู่ทางผ่านเลยนะระหว่าง เขาสิไปชายแดนไทยเนาะ ลาวไทยนะ ต้องผ่านบนทางที่ข้อยหน้าห้องที่ข้อยนอนนี่แหละ
แล้วก็รถเขาขนไม้ขนเครื่อง
แม่นรถมันจะแบบรถใหญ่ๆเลยนะผ่านห้องก็คือแบบมันจะรถหนักๆนะ แบบรถพ่วงเลยแบบตูมตามตูมตามกลางคืนป๊าดโธ่ ข้อยบ่ดึงเนาะ
มันจะนอนอยู่เสอันนี้
ยังเซข้อยห้องนอนข้อยมันอยู่แถวหลังเรือนนี่ส่ำหนึ่งมันก็บ่ได้ยินหยัง
หันมันจะมันอยู่ทางหน้าเลย ก็ย่างอดอยู่เดือนนี้ก่อน ไปหาบ่อนใหม่
แล้วจั่งสิย้ายห้อง อีกอย่างมันก็ไงแน่เนาะครับ ฝุ่นมันแบบ ทางนะเห็นบ่คือเห็นบ่ ทางมันเป็นแบบเป็นคุ้มเป็นคุ้มเนาะเป็นไงเป็นขี้ดิน
แต่ก็ทางดินแดง
แม่น
เพราะว่าคันบ่เป็นคุ้มแฮ่งง่ายได้ดิ
อืม ซั้นน่ะมันไงแรงเนาะ ไงจนเข้ามาในห้องพี้เลย
อือ ถึงจะบอก
ตำหมี่เนาะเขาเอิ้นเนาะ
ว้าว
ตำหมี่นี่
เพราะว่าเขาตอบเขาว่าเอาตำซุปเขาว่าฮะเขาว่า <laughs> แต่บ่รู้ว่าคือเขาว่าเอาตำมี เขาบ่รู้ตำซุปบ่ แบบแต่ละคนก็สิเอิ้นกันแบบ
ผู้หญิงยางไปทางไหน อยู่นี่ยังใครอยู่หลังน้ำโอเค ไอ้ข้อนเราเพ่งโอ้ใหม่ก็วันผู้หญิงนางผู้ไง ทุกไปเมื่อนั้น สามคันรถ30 คน เอาพวกมาจากต่างประเทศว่าเด็ก ต่างประเทศว่ามีแต่บักเรื่องนั้นอยู่บักเป้นะ ไอ้คุณกันเที่ยงคืนกันนะ เอาคุณ
อ้าว
บักเป็นมันได้ใส่เสาเลย
เดี๋ยวเราสิขออนุญาตกินเนาะแล้วก็ สิไปเลาะ แถวนี้อีก เลาะแถวรอบๆแถวเมืองจำปาสักเนาะมีหยังแหน่บ่อนหลิ้นบ่อนเที่ยว เป็นแบบใดเนาะ มีบ่อนใดน่าสนใจบ่ Let's go ทุกคน